ครับก็สวัสดี เพื่อนๆพี่ๆสายมูทุกคนนะครับ ครับผมวันนี้ ผมมีพระเครื่องหลวงปู่ทิม พิมพ์ขุนแผนยุคต้นนะครับมา แบ่งปันพี่ๆเพื่อนๆสายมูทุกคนนะครับ ก็ สำหรับใครที่ ตอนนี้ คิดว่าตัวเองดวงไม่ดีนะครับ ก็ ขุนแผนหลวงปู่ทิมเนี่ย ก็ช่วยได้นะครับก็ช่วยได้ก็ใครที่เป็นสายมูก็จะรู้ดีนะครับใครที่เป็นสายมูก็จะรู้ดี นะครับ ก็หลวงปู่ทิม ชุดนี้นะครับผมเก็บมานานนานมากนะครับหลายปีแล้วนะครับ ก็เลย ไปไล่สืบเสาะนะครับสืบเสาะหาข้อมูลว่าเอ๊ะ พิมพ์ทรงนี้เนื้อแบบนี้มัน เนื้อเนี่ยมันเนื้อมันแท้นะครับ เนื้อมันแท้นะครับ แต่พิมพ์ทรงเนี่ยมันก็จะแตกต่างกันไปหลายๆพิมพ์นะครับ ก็จากที่เคยศึกษามานะครับ ครับก็เมื่อกี้ก็หลุดไปนะครับหลุดไป ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะครับ ไม่รู้เป็นเพราะอะไร นะครับ ก็ พระเครื่องหลวงปู่ทิมชุดนี้นะครับ ก็จะเป็น ยุคต้น ซึ่ง ผมเนี่ยได้มานานแล้วนะครับได้มานานแล้ว นะครับ ก็เลยไปสืบเสาะ หาข้อมูลนะครับ ว่าเอ๊ะ ไหนนะฮะ พระหลวงปู่ทิมเนี่ยดูจากเนื้อหามวลสารเนี่ยมันใช่นะครับมันแท้นะครับแต่ว่าพิมพ์ทรงเนี่ยเอ๊ะ ทำไมมันไม่เหมือนจากที่เซียน หลายๆคนเซียนใหญ่หลายๆคนเนี่ยที่มีชื่อเสียงในประเทศเนี่ยนะครับ เขาบอกกันนะครับ เขาบอกกันนะครับ ก็เลยไปสืบต่อหาข้อมูล นะครับ ก็ ยิ่งหายิ่งเจอนะครับ พระหลวงปู่ทิมเนี่ย ยิ่งหายิ่งเจอนะครับ ก็เลยอยากเอามาแบ่งปันพี่ๆเพื่อนๆสายมูทุกคนนะครับในราคาที่จับต้องได้ นะครับในราคาที่มันจับต้องได้ เพราะบางที เราเจอเนี่ย เราก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะมันแท้หรือเปล่านะครับ มันแท้หรือเปล่า พิมพ์นี้เขาเล่นกันไหมแต่ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับ ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่า พระขุนแผนเนี่ยนะครับชุดที่ผมเก็บเนี่ย แต่เป็นยุคต้นนะครับมันพระมันจบที่เนื้อพี่ นะครับ พระมันจบที่เนื้อนะครับ ก็เลยอยากเอามาแบ่งปันพี่ๆเพื่อนๆนะครับในราคาที่มันจับต้องได้นะครับ ในราคาที่มันจับต้องได้นะครับ เนี่ยนะครับ บอลอย่างนี้ นี่นะครับ แบบนี้อันนี้เป็นบล็อกไม้นะครับ อันนี้เป็นบล็อกไม้ นะครับ เนื้อหาก็จะประมาณนี้ นะครับเนื้อหาก็จะประมาณนี้นะครับ นะฮะ อันนี้เป็นว่าน108ครับ ว่าน108ผสมว่านดอกทอง อันนี้ก็เป็นบล็อกไม้เหมือนกันนะครับ เนี่ยนะฮะ ครับก็ เผื่อมีพี่ๆสายหมู่คนไหนสนใจนะครับก็ LINE add มาได้เลยนะครับ LINE add มาได้เลยนะครับ ที่กูเองนะครับกูเองหรือ Facebook ทศพลแก้วคนงามนะครับ ก็ LINE add มาคุยกับน้องได้นะครับ คุยกับผมได้นะครับ ก็ชอบองค์ไหน เป็นราคาที่จับต้องได้นะครับเป็นพาราที่จับต้องได้นะครับ ก็เป็นพาราที่จับต้องได้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ก็ ขอบคุณครับสวัสดีครับ